Intake Form ของก้อปันกันคืออะไร กรอกไปเพื่ออะไรในคลิปนี้จะมาอธิบายเรื่องนี้ครับ เมื่อได้พิจารณารายละเอียดต่างๆ และตัดสินใจว่าจะสมัครเรียนต่อต่างประเทศกับก้อปันกัน สามารถที่จะกรอกข้อมูลลงใน Intake Form นี้เพื่อแจ้งให้ทางเราได้รับทราบนะครับ ถึงเจตนาและความตั้งใจของคุณที่จะสมัครไปเรียนต่อต่างประเทศกับก้อปันกันได้ครับ อันนี้เป็นแบบฟอร์มสำหรับการเริ่มต้นดำเนินเรื่องการสมัครเรียนต่อต่างประเทศกับก้อปันกันนะครับ เมื่อคุณกรอกมาแล้วภายใน 3 วันทำการนะครับ ทางเราจะ พิจารณารายละเอียดและติดต่อกลับนะครับ อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ แต่ว่าภายใน 3 วันทำการนะครับคุณมีรายละเอียดที่ครบถ้วนและอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถไปเรียนต่างประเทศกับเราได้นะครับ โดยพิจารณาจากเงื่อนไขและรายละเอียดต่างๆ ที่กรอกเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะส่งลิงก์แบบนี้ให้ทางอีเมลนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ที่เชิญชวนให้คุณเข้าสู่ระบบ Portal ในการจัดการดำเนินการก่อนไปเรียนต่อต่างประเทศกับก้อปันกันนะครับ คุณสามารถกด accept invitation เมื่อได้ลิงก์ตรงนี้แล้วนะครับ และคุณจะได้ มี username แล้วก็ password สำหรับการล็อกอินเข้าใช้งาน Portal ของเรานะครับ โดยหน้าตาการล็อกอินในหน้า Portal เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วน Portal คืออะไรและทำงานยังไง ขอแนะนำให้ดูในคลิปเกี่ยวกับระบบ Portal ของก้อปันกันครับ ขอบคุณครับ